สวัสดีครับพบกับผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu เหมือนเดิม คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการเปิดการ์ดคุกกี้รันกล่องที่สองของช่องเรานะครับ คือเรื่องมันมีอยู่ว่าผมไปเปิดแอปสั่งของออนไลน์ใช่ไหม ตอนนั้นจะสั่งหมูกรอบกิน แล้วแบบเอ้ยมันมันเด้งขึ้นมาว่ะ เพราะว่าเราเคยสั่งการ์ดคุกกี้รันไป มันก็เด้งกล่องนี้ขึ้นมาแล้วครับ ผมก็เลยตอนแรกก็ไม่อะไร แต่นั่งเห็นเอ้ย ผู้รักษามิติเวลาคือชื่อกล่องมันชื่อ Operation Time Guard นะครับ ผมเห็นว่ามันมีตัว เอ๊ะเออผู้รักษามิติเวลาใช่ อันนี้ skin ใช่ อันนี้ skin ใช่ มึงคือใครเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าคือตัวอะไรก็เลยเป็นจุดที่ผมสั่งมา พอปรากฏพอสั่งมาปุ๊บเนี่ย เพิ่งมาเห็นว่าข้างกล่องเนี่ย มันมีเหมือนเป็นการ์ดของ มังกรหรือเปล่านะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยในเกม Cookie Run Oven Break เนี่ย มันก็อัปเดตเกี่ยวกับมังกรพอดีสงครามมังกร ก็เลยเออถือว่าโชคดีนะ ที่มันมีมังกรอยู่ในกล่องด้วยนะครับ ตอนนี้ผมได้มาพันกว่าบาทจำไม่ได้กี่บาทนะ มันมีอีกกล่องหนึ่งที่เหมือนเดิมเลยกล่องอะไรนะสุริยันจันทราป่ะแม่งสามพันกว่าบาทผมยังไม่กล้าลองว่ะเออเดี๋ยวขอดูกันเออยอดยอด feedback ของคลิปนี้ก่อนนะครับ เหมือนเดิมเลยเราก็จะทำรอบหน่อย แล้วก็อันนี้ซื้อมาเนี่ยได้ซองเนี่ยนะครับได้ซองเนี้ยแถมติดมานะครับ เดี๋ยวเราเปิดซองของแถมก่อนนะ นี่มาดูของแถมกันซองแรกก็จะเป็นนี่สตรอเบอรี่คุกกี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะ ไม่รู้ทำอะไรได้อะเราก็ไม่เคยเล่น และผมไปหาข้อมูลมานะ เหมือนเขาแบบในไทยนะ เหมือนจะมีแบบจัดแข่งจริงจังเลยนะ แต่ผมไม่รู้ว่า commu มันเล็กใหญ่มากน้อยขนาดไหน อันนี้ก็จะเป็นฮีโร่คุกกี้นะครับคุกกี้ฮีโร่นะ เออ อันนี้หน้าซองเป็นแบบฝรั่งนะครับ แต่เป็นฮีโร่ซะงั้น มา เดี๋ยวเรามาลุยก๊อกหลัก ไอ้ box หลักดีกว่า เหมือนตรงเนี้ยมันมีสติกเกอร์เขียนว่า include one ลองแกงก็คือมังกรลำไยนะครับ มีมีลำไยฟรีแพ็คหนึ่งการันตีป่าวะ มาผมเปิดซองก่อนนะครับอันนี้คือแบบว่าเพิ่งมาส่งเลย จริงบล็อกนี้ผมเห็นมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละน่าจะประมาณเดือนนึงไหมหรือผมอาจจะจำวันผิด หรือมันอาจจะมีการเปิด pre-order ก่อนหรือเปล่าอะไรประมาณนั้น เออ แล้วผมเพิ่งมาสั่งนะครับ เจ้าตัวนี้อ่ะ มา อันนี้คือเปิดได้มาแล้ว แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นซองแถม ลำไยใช่ไหมอุ้ยนี่ อ๋อ นี่ไง แล้วก็ตัวนี้เป็นเป็นคูปองโค้ดนะครับ คูปองโค้ด ผมแปลกอย่างใจอย่างหนึ่งโค้ดอ่ะ มันเป็นของเกม Cookie Run Kingdom แต่หน้าปกอ่ะ มันเป็นตัว ครัวซองว่าผมลืมชื่อ น่าจะครัวซอง ซึ่ง มันไม่เคยเข้า Kingdom มันอาจจะมีผลในเนื้อเรื่อง แต่ยังไม่ได้เป็นตัว มันมาแต่ใน Oven Break มันเอามาทำไมนะครับ เออ แต่โค้ดผมเปิดดูได้แหละ เออ เผื่อบางคนอยากเห็น แต่กว่าคลิปนี้จะลงเนี่ยผมเติมใส่ ไอ ดี ผมแล้วนะครับ นี่ โค้ดมันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะ เออ ได้ทั้งหมดเท่าไหร่กี่นะ กี่คริสตัลนะ หกพันคริสตัลนะครับ หกพันคริสตัลก็ประมาณเท่าไหร่นะ ร้อยกว่าบาทปะหรือสองร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ย ถ้าแบบหมายถึงว่าเติมแพ็ค อ่ะ อันนี้กล่องลังแกนลังกาอะไรไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน มา ปั๊บปั๊บปั๊บ อันนี้คือตัวลำไยใช่ไหม ขอดูหน่อยสิ อันแน่ เอ้า เอ๊ะ เอ๊ะ ผมก็นึกว่ามันการันตีลำใหญ่ <laughs> มาเป็นอัศวิน อันนี้เหมือนจะเป็น skin นะ คัตเดอร์ โอ้แต่มันมีฟลอยนะ อันนี้เป็นระดับมีเขียนระดับไหม ระดับ P อ๋อ น่าจะแบบ promotion pack อะไรประมาณนั้น แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ นี่รอบนี้ก็จะ นี่ อันนี้เราเรียนรู้แล้วนะครับ รอบที่แล้วเพิ่งมารู้ เออ ตัดทีละหลายซอง ง่ายกว่ากันเยอะ อันนี้มาเปิดมาเป็น cotton candy สายไหมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นใน Oven Break แล้วก็ roll cake อันนี้ก็จะอยู่ใน Oven Break เหมือนกันเค้กโร แล้วก็แครอท แครอทนี่มีทั้งสองภาคทั้ง Kingdom และ Oven Break ผมเล่น Kingdom Oven Break แล้วก็เคยเล่น Tower นะ แล้วก็อันนี้เป็นของผู้รัศมีติเวลา Into a Time Pocket เออ แล้วก็อันสุดท้ายเป็น Sting Jelly นะครับ เป็นระดับ ระดับอะไรนะ ระดับ R ระดับ R ซึ่งระดับ R มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ มันคือระดับสามอ่ะ เออ เพราะว่ามันตัว C ตัว U ตัว R แล้วก็ เอส อาร์ แล้วก็ ยู อาร์ ก็ระดับยังไม่เท่าไหร่ แต่เดี๋ยวเราก็เก็บแยกมันไว้เหมือนเดิมนะ ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็กองนี้ เออ ไอการ์ดรอบที่แล้วนะผมยังเก็บไว้อยู่อยู่เลยนะ ไม่ได้ขายนะ เออ ยังตั้งอยู่ในผมเก็บไว้ใส่กล่องอ่ะ เหมือนเดิม ไอโค้ดอะใช้ไปละ แล้วก็ตัวนี้ สตรอเบอรี่ อันนี้ mango อันนี้คือมะม่วง เผามะม่วงอะไรสักตัวหนึ่ง แล้วก็ซอสพริก ซอสพริก แล้วก็อันนี้นักพยากรณ์ แล้วก็อันนี้เป็นกับดัก แต่เป็นแค่ระดับ U ก็คือ uncommon ผมก็จะเก็บมันไว้ตรงนี้ <laughs> เออ มัน มัน uncommon อ่ะ ผมเฉยๆกับมันมากเลยอ่ะ อันนี้เป็น Snow Sugar เอ่อ น้ำตาลหิมะ แล้วก็อันนี้ พลูปาร์ตี้ อันนี้นี่ไงครัวซองที่เราเห็นในหน้าเมื่อกี้ แล้วก็ สตรอเบอรี่ครีม แล้วก็ไฮเดนเยีย เป็นระดับ เอส อาร์ นะ เอส อาร์ เนี่ยก็จะเป็นตัว super rare นะ ก็คือระดับสี่เลยนะ โอ้ย ขอดูเอฟเฟกต์หน่อยนะ นี่นี่นี่ไฮเดนเยีย if they are เอาผมเออเดี๋ยวนะ ถ้ามีห้าการ์ด ถ้ามีการ์ดห้าใบขึ้นไปอยู่บนมือเนี่ย ให้เลือกอะไรนะ หนึ่ง of opponent race level สอง or lower cookie อ๋อ ก็คือทำ damage เลยเหรอ แบบอัญเชิญปุ๊บ จัดไปเลย สอง damage โอ้ยถ้าสอง damage นี่ถ้าเป็นอันนี้เลเวลสองนี่ก็ครึ่งหลอดอยู่นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อันนี้ตัว ไฮเดนเยีย นะ ก็จะเป็นของ Oven Break ไฮเดนเยีย เนี่ย เนื้อเรื่องก็จะอยู่ในช่วงของดราก้อนลำไย อันนี้เวลา ไม่ใช่ลำไย ดอกบัว อ่ะ อันนี้ก็ดอกบัว เออ มันปนทั้งสองเนื้อเรื่องกันเลยนะ ทั้งมีเจ้าตัว เอ่อ time เวลา แล้วก็เป็นของมังกร อันนี้หมาฝรั่ง อันนี้ไม่รู้ชื่อมันอีก <laughs> อันนี้ผักโขม ผักโขม อันนี้เป็น item time อะไร time manipulate ผมลืมแล้วว่าว่า manipulate แปลว่าอะไร ช่างมันไปนะ แล้วก็ อุ้ย เฮ้ย เหมือนจะ เหมือนจะเป็น Secret Rare ป่าวะ ใช่ไหม ไม่น่าใช่ super rare มันเอฟเฟกต์มันเวอร์วังกว่าชาวบ้านชาวช่องมาก แต่มันคือการ์ดโอ้โหตัวมันเลเวลหนึ่งเองอะ ผมว่าน่าจะเป็นระดับที่หายาก ราคามีไหมไม่รู้แหละ แต่แบบว่า โอ้โห ฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงนี่ นี่ นี่ ข้างหลังเหมือนเดิมไม่มีอะไรนะครับ โอ้ยมันแล้วมันอยู่ในถ้ำคริสตัลนะ background สวยนะ เฮ้ย อันนี้สวย อันนี้สวย นี่เป็นชูครีมแบบใส่หมวกก็คือร่างของที่เราเห็นใน Kingdom นะ ตัวนี้ อ่า ได้มาประดับไว้ ต่อครับต่อ อันนี้เป็นน้องหัวหอม อันนี้วาซาบิ พิตาชิโอ อันนี้อะไรวะ อันนี้ไอ้แครอทเนี่ยเวอร์ชันเออแครอทอะใช่ แต่มันมีคำขยายอยู่ข้างหน้า ไม่รู้เวอร์ชันอะไรนะเหมือนฮาโลวีนนะ เหมือนฮาโลวีนจัด แล้วก็อันนี้เป็นวังดอกบัว อยู่ก็น่าจะ uncommon ทั่วๆไป ก็ เก็บป้าย นะครับ เซตถัดไปอันนี้เป็นน้องกุหลาบ แล้วก็ไอตัวนี้ก็มันเป็นเกี่ยวกับองค์กรเวลา แต่ผมไม่รู้ชื่อมันเอง ชื่ออะไรวะนะ เนี่ย เคล็ก <laughs> ไม่รู้จักมาก่อนเลย แล้วก็น้องกระเทียมดำ น้องยูทูบเบอร์นะ ผี ผีทูบเบอร์ แล้วก็ตัวนี้เคยได้แล้ว สตรอเบอรี่ครีมเมื่อกี้ เอ้ย อันนี้เป็นระดับ เอส อาร์ นะครับ เอส อาร์ นี่ชื่อระดับก็จะเป็น super rare นะ super rare นะ เป็นน้องอาลาดินโยเกิร์ตครีมนะครับ นี่เลย อันนี้แต่เนี้ย รอบนี้รู้สึกว่าเหมือนเราเจอเนี่ย ไอ้ไฮเดนเยียเนี่ยท่ามันก็เหมือนในเกมนะ แต่มันเปลี่ยนพวกแบบว่าแบ็คกง background ทั้งนั้น แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นท่ามาตรฐานในใน Oven Break แหละ Oven Break ท่ามันยืนแบบง่อยๆอ่ะแบบพัดพัดพัดอะไรประมาณนั้น อันนี้ก็เปลี่ยนท่าเปลี่ยน background ก็ดูดีดูดีดูดีขึ้นนะครับ อืมอันนี้ สายใหม่เหมือนเดิม อันนี้น้องไอออน แครอทแล้วก็เอ้ยเฮ้ยอันแน่สกอร์เปียนนะครับ เป็นระดับ R ก็นั่นเนี่ย เราเริ่มเจอ loop แล้ว ไอ้การ์ดประเภทที่แบบว่ามีแค่ตัว บี จี อ่ะ ที่ background เปลี่ยนอ่ะ แล้วก็เออ ติดไฟฟอย แต่ไม่เข้าใจว่าทำไม ไอ้แมงป่องอ่ะ ต้องเป็นเอ้ยแมงป่องหรือตะขาบวะชิบหายแล้ว แมงป่องแมงป่อง เอ้ยเดี๋ยวก่อนใช่ป่าวะช่างแม่งลงแล้วกันผมชอบจำชื่อมันผิด ไอ้ตัวนี้เนี่ย เอ้ยมันมันมันสายทำไมมันเป็นสีวะไอ้ตัวนี้สีมันพอเขาจะเข้าเข้าใจได้นะ สีมันโตไปสีน้ำเงิน อันนี้มันสีมันแดงแดงแต่ background มันม่วงม่วง เออดูคนละโยกกันเลย เลยงงนิดหน่อยมาต่อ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  อันนี้เปปเปอร์นัทผมจำชื่อภาษาไทยไม่ได้แล้ว แต่เล่นมันบ่อยอยู่ในเบรกสุ่ม ไม่รู้ออกมาบ่อยๆ อันนี้น้องมัสตาร์ดแอปเปิลอันนี้น้องโอเสียโอนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นระดับ U U คือ uncommon เฉยๆ อันนี้ไม่มีอะไรนะ ก็เกี่ยวกับตัวเนื้อเรื่องเวลา เออ มันก็ส่งกับชื่อกล่องมันนะ เกี่ยวกับเนื้อเรื่องเวลา อันนี้แวมไพร์นี่มีจกจกด้วย โอ้ชื่อ skill น่ารักจังอะ Cheers of Love นะครับ แล้วก็กล้าหาญเอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ Adventure มัน Adventurer นักสำรวจใช่ไหม อ๋อผมนึกผมเข้าใจตลอดว่าในเกมมันชื่อว่า Adventure Cookie อันนี้ชื่อมัน Official เลยปะว่า Adventure Adventurer เนี่ยเออไม่เคยเห็นคำศัพท์นี้มาก่อน ผมไม่คิดว่าจะเป็นการสะกดผิดนะ แต่มันน่าจะเป็นศัพท์เออ ก็เพิ่งมารู้เหมือนกัน Cherry Ball แล้วก็อันนี้ตัวนี้เหมือนมิ้นท์เลยนะ แต่ไม่ใช่นะครับผมเป็น toothpaste นะครับคุกกี้แล้วก็ Crimson Dragon Mask อันนี้ไม่มีอะไรมากเออ ต่อต่อต่อ อันนี้น้องซากุระครับ Cherry Blossom Pilot นักบินกอบบิน แล้วก็อันนี้อะไรไม่รู้ แล้วก็อันแน่ มุกเดิมนะครับ มุกก็คือการ์ดแบบว่ากรอบๆแล้วก็แต่นี้เปลี่ยนท่านะ ไม่ใช่ท่ามาตรฐาน อันนี้ก็ดีขึ้นหน่อยไอ้รอบที่แล้วที่เราเปิดเนี่ยโอ้โหเวลาเจอระดับ ไอ้ระดับสองมันชื่อว่าอะไรนะ ระดับ uncommon อ่ะเออ uncommon หรือ rare นั่นแหละ มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ มันแค่แบบเปลี่ยน background เป็นรูปตัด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 เฉยๆดักคอบอ่า Dark Choco อันนี้ต้นหอม Pepper Yam อันนี้เป็นร่าง skin ด้วยนะเออร่างแบบขึงขัง ฉลามเชอร์เบตแล้วก็ลิ้นอันนี้คือถ้ำของลิ้นจี่เป็นระดับ uncommon เฉยๆ ไม่มีอะไรอืม มา อันนี้เป็นช็อกโกแลตบงบง อันนี้เป็นพีช อันนี้ <laughs> น่าจะเนื้อเรื่องครีมโยเกิร์ต แล้วก็เป็นแอลมอนด์โอ้โห และ background เป็นเหมือนจะเป็นองค์กรพิทักษ์เวลาหรือเปล่านะ แล้วก็อันนี้เป็น เออ อันนี้เหมือนจะเป็นเนื้อเรื่องเหรอ นิทาน นิทานดอกบัว นี่ไม่มีอะไรมากนะ เออ มันเทลเดียวกับเทลซันเนอร์วะ น่าจะใช่เนาะ อันนี้น้ำตาลหิมะ แล้วก็องค์กรพิทักษ์เวลา โคซอง แล้วก็อันนี้ของลำไย แล้วก็อันแน่เป็นน้องแมงมุม ชื่อทัฟเฟิลใช่ไหมเออ ชื่อทัฟเฟิลนะครับ เป็นตัวที่โอ้ยผมไม่ค่อยชอบหน้ามาเลยใน OvenBreak ไม่ใช่อะไร เล่นยากนะครับ เวลาเล่น Breakout สุ่มนะ เวลาผมเจอตัวนี้นะ มันมันแบบว่ามันมีช็อตที่ผมต้องรีบ่อยอ่ะ เพราะว่าเราเล่นพลาดอะไรเงี้ยโอกตัวมันตัวมันโอกาสพลาดพลาดมันสูงมาก อ่า อันนี้เป็นทีรามิสุ ด็อกเตอร์วาซาบิ กีวี ดีเจ แล้วก็อ๋อนาฬิกานี้เป็นสมบัติในเกม Cookie Run Kingdom นี่ แล้วก็อันนี้ตัวนี้เหมือนเดิม Pepper Nut ลืมชื่อไทยอีกแล้ว มัสตาร์ด อะโวคาโดเป็นร่างมี skin ด้วยนะ ร่าง skin มังกร แล้วก็อาร์ติโชก แล้วก็ไทม์คราฟกาลาดหรอ โอ้ เครื่องบินเครื่องบินนะ อืม ต่อต่อต่อ อันนี้กาแฟก็เป็นตัว special นะ ใน OvenBreak จริงๆ ตัวนี้เป็นตัวที่เก่าแก่มากตั้งแต่ภาค เอ่อ ภาค นี่ไอ้โห ภาค ภาคลายอ่ะ แล้วก็อันนี้ ปิกนิก ชื่ออะไรไม่รู้ช่าง <laughs> ผมลืมชื่อไทยไปแล้ว แล้วก็อันนี้มังคุด อันนี้เป็น เออ อันนี้ผมจำเนื้อเรื่องมันได้ เพราะว่าเราทำคลิปสรุปอยู่เพิ่งเห็นไอ้ไดโนเสาร์แม่งจะตายให้ได้เลยนะ เมา น่าจะเมาเรือ เมาเรือ แล้วก็เป็น Coffee Candy นะ เป็นเจ้าหน้าที่ใน องค์กรพิทักษ์เวลานะ อันนี้เป็นฉลามไม่ใช่ฉลาม <laughs> อะไรวะลืมชื่อแล้วโซดาโซดาโซดาแล้วก็มัสตาร์ดจริงชื่อมันก็เขียนอยู่แต่เมื่อกี้ผมนึกชื่อไทยโดยที่ไม่ได้ดูเลยอันนี้คาปูชิโน่อันนี้เทพธิดาแล้วก็เอออันนี้ไดโนกริติ้งนะครับเป็น uncommon นะเก็บไว้ตรงนี้แหละ <laughs> ถัดมาถัดมาอันนี้เทรามิสุวาซาบิเลมอนนี่ลูกพี่ตัวตึงของเราแล้วก็ฮีโร่แล้วก็อันนี้วังดอกบัวไม่มีอะไรนะครับระดับอยู่ฝั่งนี้ไป แล้วก็ถัดมาถัดมาเหมือนเดิมนะพวกนี้ผมไม่ได้มีแผนจะขายอยู่แล้วนะครับฉะนั้นไม่ต้องไม่ต้องติดต่อมาขอซื้อนะไม่ขายนะครับเออไม่ใช่อะไรขี้เกียจนะครับ <laughs> อ่ะพุดดิ้ง cinnamon แล้วก็สตรอเบอรี่ stick แล้วก็อุ้ยอันสุดท้ายเป็นชีสเค้กแต่เนี้ยอันนี้ทรงทุเรศเพราะว่ามันคือท่ามาตรฐานอะเอามายืนเฉยๆแล้วก็ใส่แบบกรอบเหลืองอะเออกรอบเหลืองอะอันนี้คือไม่มีอะไรเลยเป็นระดับ rare นะระดับ R นะระดับ R อืมอันนี้เป็นคุกกี้ eggnog อันนี้ buttercream choco mint choco ซอมบี้แล้วก็ อินเดอะเอ๊ะเหมือนอันนี้เราเคยได้นะเอ๊ะผมจำได้ว่าชุดแรกๆเลยแล้วเราได้เป็นใบที่สี่พอไอ้ซองเมื่อกี้ดันเป็นใบสุดท้าย นี่ Butter Bear หมีเนยหมีเนยเวอร์ชันคุกกี้รันหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้นะแล้วก็เอ่อราชินี เกฟฟุตฮีโร่คุกกี้แล้วก็โอ้ยเฮ้ยไอไอสองชุดนี้ไม่ค่อยมีตัวอะไรดีๆเลยวะได้มาตัวเดียวมั้งเออมามามาใกล้จะหมดแล้วตอนนี้เหลือเหลือเท่านี้นะเหลือเท่านี้น่าจะประมาณเกือบเกือบสิบซองนะอ่ะเดี๋ยวแบ่งเปิด อ่ะทีละครึ่งทีละครึ่ง อืมช็อกโกแลตบงบงเอ้ยเพิ่งเห็นมันเลเวลสามเลยนะ เนี่ยไม่ค่อยจะเจอเลเวลสามนี่กล้าหาญพระเอกของเรา แล้วก็เป็นดากอนอุ้ยอันนี้เท่นะอุ้ยผมอยากได้การ์ดอันนี้แบบระดับแบบตึงๆเลยอ่ะเอฟเฟกต์น่าจะแบบเฟี้ยวฟ้าวแบบชวกชวับอ่ะเสียดายได้เป็นระดับธรรมดาไม่ค่อยมีอะไรเอออยากให้ไก่ใบไปกินมีออร่านะแล้วก็บัตเตอร์ครีมเหมือนเดิมอันนี้น้องน้ำหมึกปั๊ม pumpkin คุกกี้ฟักทองเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ มันจะมีในคุกกี้รันคิงดอมมาน้ำพายฟักทองใช่ไหม อันนี้คือฟักทองเฉยๆไม่มีพายนะแต่ดีไซน์ไม่ค่อย work เลยว่ะ เพราะว่าทำไมไม่มีคุกกี้ฟักทองแล้วเป็นพายฟักทอง เพราะ pumpkin ไปลงกับตัวเดียว แล้วเขาเขาเขาไม่น่าจะไปแก้ดีไซน์หรอกมั้ง เออ มันทำมาแล้วอะเนาะ แล้วก็อันนี้ butter อันนี้ไม่มีอะไรมาก แล้วก็น้องโสม น้องโสมก็จะอยู่ในเนื้อเรื่องของดอกบัว eggnog buttercream โกโก้ อันนี้ไง ตะขาบ ตะขาบ แล้วก็ทางอันนี้กรรไกรอันนี้เป็นสมบัติใน ovenbreak นะ เหมือนเดิม Coffee Candy แล้วก็สเก็ตบอร์ด แล้วก็มังคุด แล้วก็ป๊อปคอร์น แล้วก็ อู้ เฮ้ย ยู อาร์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  คือระดับ ถ้าไม่นับไอ้ S Secret นะ ที่อันนั้นที่น่าจะเป็น Secret ก็เหมือนจะเป็นระดับตึงสุด นี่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  ยู อาร์ โอ้ยแล้วได้เป็นตัวนี้นะ เฮ้ยผมชอบ ผม ผมเป็นคนที่ปลื้มตัวนี้เป็นพิเศษอยู่แล้ว สำหรับน้องคำแก้ว น้องสลัดของเรา แล้วก็แต่เลเวลเป็นสองเองเนาะ นี่ สวย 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 แต่ผมว่าชูครีมยังสวยกว่า อาจจะเพราะมันคนระดับกันด้วยละมั้ง เออ นี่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  เฟี้ยว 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 วางไว้ กล่องอันนี้ซองนี้เชสช็อกโก้ เอ่อ ชื่อตัวอะไรวะ พริกหยวก แล้วก็หมาป่า แล้วก็อันนี้เป็นลิลลี่เบล ก็คือตัวที่อยู่ใน OvenBreak นะ โอ้ย อันนี้เป็นสมบัติ legend นะเนี่ย มาอยู่ในตรงนี้ เออ แต่สมบัติ legend อะมันอยู่ในเนื้อเรื่อง OvenBreak นะ แต่มันใช้ background ของเหมือนที่สุ่มสมบัติ Kingdom เลยว่ะ อันนี้ก็จะเป็นชุดสุดท้ายแล้ว อ่ะ เดี๋ยวมาตัดกันสักหน่อย นี่ เหมือนเดิม โจรสลัด pumpkin แล้วก็อันนี้เป็นครัวซองระดับ เฮ้ย ยู อาร์ เฮ้ย ยู อาร์ ติดๆเลยว่ะ เออ ตัวซ้ายก็เป็นเนื้อเรื่องมังกร ตัวขวาก็เป็นเนื้อเรื่องกาลเวลา เราได้ ยู อาร์ มา สองใบเลยนะ สองใบเลย เออ สวยสวยสวย คือแน่นอนแหละ สีฟ้าเนี่ย มันไม่ได้ดูเป็นธีมสีที่เข้ากับ skin อันนี้ แต่ผมชอบ คือส่วนตัวเราชอบสีฟ้า <laughs> เออ แล้วฟ้ากับเขียวก็คุยกันรู้เรื่องอยู่นะ เออ คุยกันรู้เรื่องอยู่นี่ วางแยกให้มันดูเด่นๆไปเลย เด่นๆไปเลย แล้วก็อันนี้เป็นน้องหัวหอม วาซาบิ butter pretzel แล้วก็ส้ม อันนี้ไม่มีอะไรมาก เชอร์รี่ อันนี้ small แล้วก็กอบบิน pink choco แล้วก็เป็น เฮ้ย ผงน้ำตาลระดับ เอส อาร์ เป็นร่าง skin วาเลนไทน์ซะด้วยนะเนี่ย เออ เว็บแรกผมแบบตกใจนิดนึงตัวอะไรวะ อ๋อ เพิ่งมาเห็นชื่อ ออชูการ์สวะ อ่า นี่เป็นระดับ เอส อาร์ นะครับ อย่างนี้รวมแล้ว แล้วก็ซองสุดท้ายของกล่องนี้ ไม่น่าจะได้ตึงๆแล้วมั้ง หรือว่า เอส อี ซี ใช่ไหมกล่องที่แล้วเราได้ เอส อี ซี แล้ววะ มันจะได้ปะวะ จับไม่ได้เลยวะ มันนานมากแล้วนะ mint choc แอปเปิล แพนเค้ก พิงช็อกโก้ แล้วก็ระดับ เอส อาร์ นะ เป็นจอมโจร คุกกี้โจร คุกกี้โจร คุกกี้โจรเป็นร่างเวอร์ชัน skin ที่เป็น skin ผู้พิทักษ์ เกี่ยวกับ เกี่ยวกับผู้พิทักษ์เวลาแหละ เออ ไม่รู้เป็นผู้พิทักษ์ไหมแหละ แต่ skin มันเกี่ยวกันแน่นอน มา อันนี้คือเปิดหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการกัน อันนี้เนี่ยเรานับตั้งแต่ระดับที่เป็นระดับ rare ขึ้นไป ระดับ rare ขึ้นไป อ่า นี่ก็จะได้หนึ่ง อ่า ดูทีละใบเลยนะ เดี๋ยวเปิดไล่ไปเลยนะครับ อันนี้เป็นโจร อันนี้ครัวซอง อันนี้ เอ่อ หงน้ำตาล แล้วก็สลา แล้วก็อันนี้เป็นลิลลี่เบล แล้วก็โสม ชีสเค้ก แล้วก็ coffee candy ทัฟเฟิล นักแปรธาตุ แมงป่อง แมงป่อง ครีมโยเกิร์ต ชูครีม แล้วก็ไฮเดรนเยีย แล้วก็เป็นสติงเยลลี่นะครับ ก็แน่นอนนะ ผมเท่าที่เปิดมาทั้งหมดในกล่องนี้ ก็ยังชอบตัวการ์ดใบนี้อยู่ค่อนข้างสวย อันนี้คือชอบเลยนะ แล้วก็ลองลงมาเนี่ย ครัวซองกับสลาเนี่ยผมให้ใกล้ๆกันนะ ผมติดแค่ว่าเออ โดยตัวเราเองอ่ะ เราชอบ ชอบเขาเรียกนะ ชอบดีไซน์ของคำแก้วมากกว่าอยู่แล้ว แต่ไอตัวเมื่อกี้ ไอตัวเนี้ย background มันสวย background มันสวย อันนี้คือผมชอบ background เป็นพิเศษ ฉะนั้นถ้าต้องเลือกเนี่ยนะ ผมก็คงจะให้คำแก้วแหละ มันตัวอวยอ่ะ เออ ถ้าถ้าให้ลำลำลำดับนะ top three ของ box นี้นะ ที่ผมชอบเนี่ย อันหนึ่งชูครีมอยู่แล้ว ไอตัวนี้เนี่ยโดนใจ แล้วอันดับสองก็จะเป็นตัวคำแก้วนะครับ สละคุกกี้สละ แล้วก็อันดับสามเป็นคุกกี้ครัวซองการ์ดใบนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นถ้าจัด top three เนี่ยก็จะเป็นสามใบนี้ที่ผมชอบในกล่องนี้นะครับ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถ้าถัดไป ถ้าอยากให้เปิดกล่องไหนอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้นะ ถ้าเงินผมไหว <laughs> ถ้าเงินผมไหวเนี่ยเดี๋ยวจะจัด ถ้ามันแพงเกินไปก็ก็คงไม่ไหวก็คงไม่จัด เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ